เศษ159ส่วน2564ซ่อนคมเวท7ดาบมารเล่ม5แรงบีบวกพวกโอลิเวอร์ได้ก้าวขึ้นสู่ชั้นปีที่2พวกเขาได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆมากมายและพยายามที่จะพัฒนาความสามารถของตนเอง ในเวลาเดียวกันโอลิเวอร์ก็ได้วางแผนที่จะล้างแค้นให้กับแม่อีกครั้ง โดยเป้าหมายในครั้งนี้คือเอนริโก เล่มนี้มีการเปิดเผยถึงเรื่องราวแม่ของพระเอกบางส่วน ตลอดจนความลับความเก่งกาจของพระเอก แต่ยังคงเก็บซ่อนถึงสาเหตุบางประการเอาไว้ให้เป็นปริศนา จึงทำให้ชวนติดตามและตอนช่วงต้นๆของเล่มนี้เป็นการอธิบายถึงโลกทัศน์ของเรื่องราวที่เพิ่มเข้ามา จึงทำให้เห็นถึงโลกที่ถูกวางไว้ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น ลงลึกไปในรายละเอียดเพิ่มขึ้นเพิ่มความน่าสนใจขึ้นส่วนช่วงท้ายของเล่มจึงเป็นฉากต่อสู้ที่ลุ้น สนุกและมันเพียงแต่เล่มนี้บทเหมือนจะเทไปทางพีทแทนนางเอกแถมยังไม่มีภาพ service อีกต่างหาก จึงทำให้ความน่าสนใจลดลงไปจากเล่มที่แล้วนิดนึง มี spoil ใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ พอขึ้นชั้นปีที่2โอลิเวอร์ พระเอกและเพื่อนต้องเข้าเรียนในวิชาต่างๆเพิ่มขึ้นพร้อมทั้งพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น พีทเด็กหนุ่มที่มีร่างกายสลับเป็นเพศหญิงได้ที่ได้ฝึกซ้อมกันต่อสู้กับโอลิเวอร์กับถูกออไบรท์นักเรียนชั้นปีเดียวกันที่เคยท้าประลองโอลิเวอร์ชิงตัวไปสอนแทนทำให้โอลิเวอร์ไม่สบอารมณ์ราวกับหึงเหมือนจะกลายเป็นการ์ตูนวายแล้ว โอลิเวอร์จึงไปพันกับรอสซี่นักเรียนชั้นปีเดียวกันที่เคยท้าประลองโอลิเวอร์ที่มาท้าสู้แทนต่อมาเมื่อถึงวิชาสัตว์เวทมนต์วาเนสซ่าอาจารย์ที่ให้ทุกคนฝึกสยบลูกกริฟฟอน โดยเธอจะแสดงให้เห็นถึงกริฟฟอนจะยอมสยบให้กับผู้ที่เข้มแข็งกว่าจึงให้ทุกคนใช้คำสาปกรีดร้องกับพวกมันโดยมีรุ่นพี่ปีที่สูงกว่าจะคอยดูแลแต่เคที่เพื่อนพระเอกที่รักสัตว์ กลับเสนอที่จะพูดคุยกับมันและเข้าหาอย่างเป็นมิตรโดยที่มีรุ่นพี่มิลลิแกนคอยช่วยเหลือแม้ลูกกริฟฟอนจะไม่ไว้ใจทั้งสองใช้เสียงร้องโจมตีทำให้มิลลิแกนบาดเจ็บจนสลบไปก็ตาม แต่เคที่ยังเลือกที่จะเข้าหาอย่างเป็นมิตรโอลิเวอร์และทุกคนในกลุ่มก็เลือกที่จะยอมให้เคที่ใช้ยังวิธีของเธอแทนการใช้คำสาปกรีดร้องกับลูกกริฟฟอนแต่ก่อนที่จะหมดเวลาลงกวินพี่พระเอก ได้บรรเลงไวโอลินช่วยทำให้ลูกของกริฟฟอนยอมตอบรับความปรารถนาดีของเคที่ในเวลาพักเชลล่าเพื่อนพระเอกบุตรสาวตระกูลขุนนางที่มีสายเลือดเอลฟ์ได้พูดคุยกับโอลิเวอร์ยังเรื่องของทีโอดอร์พ่อของเชลล่า ที่เป็นอาจารย์แต่กลับปล่อยให้นานาโอะนางเอกซามูไรสาวต่อสู้กับคนร้ายเชนล่าได้คาดเดาว่าทีโอดอน่าจะมีความมุ่งหวังบางอย่างกับนานาโอะและน่าจะเกี่ยวข้องกับโคลเอแม่พระเอก นักฆ่าผู้กบฏที่เก่งกาจเจ้าของฉายาไม้เท้าคู่ด้วยซึ่งทั้งสองก็ตกลงจะช่วยกันระมัดระวังและขัดขวางทีโอดอร์หากเป็นอันตรายกับนานาโอะพอถึงวิชาดาราศาสตร์ได้มีการอธิบายถึงดวงดาวและต่างโลกโดยมีโลกต่างโลกอีก8 ดวงที่มีเทพเจ้าซึ่งเทพจากต่างโลกเหล่านั้นได้พยายามยื่นมือเข้ามาแทรกแซงยังโลกใบนี้ผ่านยังผู้คนรวมทั้งมนุษย์และอมนุษย์ที่สิ้นหวังทำให้กลายเป็นสาวกที่โลกใบนี้ถือว่าเป็นผู้กบฏเพราะว่า ในโลกใบนี้เป็นโลกที่มนุษย์ได้ใช้พลังเวทมนต์สังหารเทพเจ้าไปแล้วจึงไม่ยอมรับศรัทธาของเทพเจ้าจากต่างโลกได้มีการก่อตั้งนักล่าผู้กบฏขึ้น เพื่อล่าผู้กบฏและสาวกของเทพเจ้าจากต่างโลกทั้งที่เป็นผู้คนบนโลกนี้และผู้ที่ข้ามมาจากต่างโลกหลังเลิกเรียนในขณะที่ทุกคนแยกย้ายกันไปเพื่อฝึกฝนตนเองโอลิเวอร์กลับพบว่าพีทเดินไปคนละทางกับห้องสมุด จึงคิดตามไปทำให้นานาโอติดตามไปด้วยก่อนที่จะได้พบยังพีทได้ไปหายังเอนริโกอาจารย์วิชาวิศวเวทมนต์ที่เชี่ยวชาญการใช้โกเลม พอเอนริโกสังเกตเห็นถึงโอลิเวอร์และนานาโอที่ตามมาจึงรีบแบกร่างของพีทวิ่งหนีเข้าไปในเขาวงกตทำให้ทั้งสองต้องรีบวิ่งตามไปเอนริโกยังบงการโกเลมมากมายของเขาขัดขวางทั้งสองซึ่งก็ได้ก็อดเฟรย์ ประธานนักเรียนมาช่วยเหลือทำให้โอลิเวอร์และนานาโอะสามารถติดตามยังเอนริโกไปถึงห้องทดลองของอีกฝ่ายได้ในห้องทดลองเอนริโกได้แสดงถึงเดียเอ็กซ์มาคีนาเทพจักรกลผู้หญิง โกเลมขนาดยักษ์ที่ยังสร้างไม่เสร็จซึ่งมันขับเคลื่อนโดยการใช้วิญญาณของสิ่งมีชีวิตมากมายทั้งอมนุษย์และมนุษย์ที่เป็นนักโทษมาเผาผลาญยังความโกรธแค้นกลายเป็นพลังงาน ทำให้นานาโอะที่คิดเข้าไปขัดขวางโดนทำร้ายจนสลบไปส่วนพีทที่เห็นถึงฉากเผาผลาญกับตกใจจนหน้าซีดก่อนที่เอนริโกจะให้ทุกคนกลับไปกลางดึกพีทที่ตกใจจนนอนไม่หลับ โอลิเวอร์ที่สังเกตเห็นจึงเข้ามากอดปลอบใจทั้งถ่ายพลังเวทให้โดยที่ไม่ทันฉุกใจคิดถึงพีทที่ในยามนี้อยู่ในร่างผู้หญิงพีทที่อายหน้าแดงแต่ก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธโอลิเวอร์ เย็นวันต่อมาโอลิเวอร์ได้ไปพบยังกลุ่มนักเรียนที่ร่วมมือกับเขาที่มีทั้งกวินแชนนอนพี่สาวพระเอกเชอร์รี่นักเรียนชั้นปีที่7และรอแบร์นักเรียนชั้นปีที่7เพื่อบุกลงไปในเขาวงกตชั้นที่4ห้องสมุดแห่งความลี้ลับก่อนที่จะเลยออกไปยังส่วนที่เชื่อมต่อชั้นที่5เพื่อเลือกยังทางเดินก้นหอยสายหนึ่งใช้เป็นที่สำหรับลอบสังหารเอนริโก ทางด้านของพีทที่อยากไล่ตามทุกคนให้ทันและอยากให้โอลิเวอร์ยอมรับก็ได้ขอให้เคที่และไก่เพื่อนพระเอกเด็กหนุ่มจากครอบครัวเกษตรช่วยพาเข้ามาในเขาวงกตในชั้นที่ลึกขึ้นเพื่อฝึกฝนตัวเอง แต่ในระหว่างที่ไกโดนสัตว์อสูรโจมตีเพราะช่วยเหลือพีทกลับได้รุ่นพี่ที่ผ่านมาช่วยชีวิตไว้ก่อนที่รุ่นพี่จะได้เล่าถึงตัวเขาที่ใกล้ตายเพราะพลาดท่าให้กับไฟจะต่างโลกที่ค่อยๆกัดกินชีวิตตน ที่สนามซ้อมการแข่งขันขี่ไม้กวาดในระหว่างที่นานาโอะกำลังซ้อมอยู่กับแอดเบอรี่เอสของทีมกลับได้พบยังทีโอดอร์กับเอสเมรัลดาอาจารย์ใหญ่เข้ามาดู แต่เอสเมรัลดาได้ดูถูกและไม่พอใจที่เมื่อก่อนแอดเบอรี่เธอบินได้เร็วกว่านี้ทำให้แอดเบอรี่ไม่พอใจแสดงความเป็นศัตรูออกมาก่อนที่เธอจะกลับไปซ้อมขี่ไม้กวาดต่อ ทางด้านทีโอดอร์จึงชวนนานาโอะมานั่งดื่มน้ำชาคุยกับตนและเอสเมรัลดาเพราะเอสเมรัลดาสนใจยังนานาโอะที่ได้รับการยอมรับจากอามัตสึคาเซะไม้กวาดของนานาโอะที่ในอดีตเคยเป็นของโคลเอมาก่อนนานาโอะจึงบอกว่า เธอเห็นอามัตสึคาเซะเป็นคู่หูไม่ใช่เครื่องมือจึงทำให้ทั้งทีโอดอร์และเอสเมรัลดาเข้าใจถึงเหตุผลที่อามัตสึคาเซยอมรับนานาโอะเพราะเธอคล้ายกับโคลเอต่อมาเมื่อถึงเวลาลงมือโอลิเวอร์และพวกพ้องร่วม30 คนจึงได้ดักรอยังเอนริโกยังเส้นทางก้นหอยในระหว่างการต่อสู้เอนริโกที่ขี่โกเลมหลายขายังได้ใช้นาโนโกเลมกระจายอยู่ขัดขวางการใช้เวทมนต์ของทุกคน โอลิเวอร์จึงใช้เวทมนต์ทำให้เกิดหมอกสีแดงทำให้ทุกคนทำตามและสามารถมองเห็นยังนาโนโกเลมจึงสามารถหลบหลีกได้และร่วมมือกันโจมตียังโกเลมอเนกประสงค์หลายขาที่เอนริโกขี่อยู่ กวินจึงใช้เสียงไวโอลินโจมตีขัดขวางการใช้เวทมนต์ของเอนริโกเมื่อเริ่มเสียเปรียบจึงโดนตัดขาโกเลมไปสองข้างเอนริโกจึงเปลี่ยนโกเลมหลายขามาเป็นโกเลมเกราะกระดูกเพิ่มพลังโจมตีและเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นแทน แต่โรแบร์ก็ได้ใช้คำสาปทำให้การเคลื่อนไหวของโกเลมเกราะกระดูกช้าลงจนเอนริโกที่สู้ไม่ไหวตัดสินใจหลบหนีไปยังบาเรียที่ขวางทางอยู่แต่เมื่อผ่านบาเรียมาได้กลับโดนยังเทเรซานักเรียนชั้นปีที่ 1 สายลับและองครักษ์ของพระเอกฉวยจังหวะฟันใส่สีข้างของเอนริโกจนได้รับบาดเจ็บแต่เอนริโกก็สามารถหนีลงไปถึงชั้นที่ 5 ได้สำเร็จเมื่อทุกคนตามลงไปถึงชั้นที่ 5 กลับได้พบเอนริโกเรียกยังโดเอ็กซ์มาคีนาเทพจักรกลผู้ชายที่เสร็จสมบูรณ์แล้วออกมาต่อสู้ในขณะที่ทุกคนกำลังสิ้นหวัง โอลิเวอร์ที่ก้าวออกไปเบื้องหน้าทุกคนกลับใช้การหลอมรวมเศษเสี้ยวดวงวิญญาณของโคลเอเข้ามาในดวงวิญญาณเขาทำให้โอลิเวอร์สามารถใช้วิชาของเธอได้แต่แลกด้วยความเจ็บปวดจากการหลอมรวมดวงวิญญาณสองดวงเข้าด้วยกัน จนร่างกายที่รับถึงพลังของโคลเอไม่ไหว ทำให้ร่างกายเกิดการพังทลายจนต้องให้แชนนอนช่วยใช้เวทรักษาให้ตลอดเวลาที่ต่อสู้ มีผลทำให้อายุขัยสั้นลง โอลิเวอร์จึงได้เข้าต่อสู้กับเทพจักรกลท่ามกลางความเจ็บปวด อีกทั้งยังปกป้องทุกคนที่เข้ามาร่วมต่อสู้ จนทำให้ทุกคนยอมรับเขาในฐานะราชา รอแบร์กับพวก6คนที่ยอมเสียสละชีวิตโดนเทพจักรกลทุบตายทำให้คำสาปสะท้อนกลับจนมือขวาของมันทุบใส่หัวตัวเอง ส่วนเคอร์ลี่ก็ร่วมมือกับเพื่อนอีก3คนใช้เวทอย่างรุนแรงจนร่างกายระเบิดทำลายเกราะป้องกันของเทพจักรกลเปิดโอกาสให้โอลิเวอร์สามารถตัดแขนซ้ายของเอนริโกพร้อมทั้งล้มเทพจักรกลได้ ทุกคนจึงเข้าต่อสู้กับเอนริโกที่ยังคงไม่ยอมรับความพ่ายแพ้จนโอลิเวอร์ที่สามารถเข้าใกล้ในระยะหนึ่งคนหนึ่งดาบเขาจึงได้ใช้ดาบมาลำดับที่4แองกุสตาเวียสะพานได้สู่นรกจนสามารถล้มเอนริโกได้ โดยต้องแลกกับนักเรียนที่ล้มตายถึง 11 คนจาก 32 คนที่ร่วมลงมือโอลิเวอร์จึงถามถึงสาเหตุที่เอนริโกกับทุกคนทำไมจึงต้องฆ่าโคลเออย่างทรมานและช่วงชิงดวงวิญญาณไป เอนริโกจึงตอบว่าให้ไปถามเอสเมรัลดาเอง เพราะเธอเป็นคนเสนอออกมาและยังชิงดวงวิญญาณโคลเอเข้าไปผสานดวงวิญญาณของตนเองอีกด้วย มีผลทำให้เกิดอาการปวดหัว ก่อนตายเอนริโกที่ทราบว่าโอลิเวอร์เป็นลูกของโคลเอและใช้การหลอมรวมวิญญาณกับเธอ เขาได้เตือนโอลิเวอร์ว่าปลายทางสุดท้ายที่เขาปรารถนาการพบเจอไม่ใช่ในฐานะตัวแทนของโคลเอแต่เป็นตัวเธอเองปล. 1 มีการเล่าอดีตของเอนริโกที่เขาเคยเสียเพื่อนสมัยเด็กผู้หญิงไปเพราะการแทรกแซงจากเทพจากต่างโลก สุดท้ายจึงเผาเธอด้วยเวทมนต์จนเอนริโกกลับมีความสุขในการเผาสิ่งมีชีวิตสอง ส่วนสาเหตุที่อาจารย์ทั้งเจ็ด ต้องสังหารโคลเอเพราะความคิดทั้งสองฝ่ายขัดแย้งกันจนไม่สามารถก้าวถอยได้ เดาว่าน่าจะเกี่ยวกับผู้ก่อกบฏ